ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนพัดนะครับ เนี่ย จากขั้นตอนที่แล้วเราก็ได้นวดแป้งแล้วปั้นแป้งเป็นลูกแล้วหมักเรียบร้อย ก็รอสักประมาณ หนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็ครึ่งวันนะอ่ะแล้วแต่ นี่เราจะมาสอนวิธีการพัดนะครับ แล้วก็บี้บี้บี้ บี้โรตีที่เป็นก้อน ให้เป็นแผ่นแบบนี้ ขั้นตอนบี้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพัดต่อ พัด นะครับ พัดอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะมองไม่ทันว่าพัดกันยังไงนะครับ โอเค สาธิตมาอีกลูกหนึ่งนะครับ โอเค อ่า นี่ก็บี้ครับ บี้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  เป็นแผ่นประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็วิธีการพัดก็คือว่าเราจะพัดกันแบบนี้ฮะ เอามือขวาสอดใต้แผ่นโรตีไว้ แล้วก็มือซ้ายวางไว้ข้างบน แล้วก็เอามือขวายก ขวายก แล้วก็ซ้ายปัด ทำแบบนี้ ขวายกแล้วก็ซ้ายปัด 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 ขวายกแล้วก็ซ้ายปัดนะครับ ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ นี่ขวายกแล้วก็ซ้ายปัด ขวายกแล้วก็ซ้ายปัด ขวายกแล้วก็ซ้ายปัด ครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่า พอพัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ดูซิว่ามันบางพอไหม มันบางพอไหม ทำให้มันบางนะครับ แล้วก็ถ้ามันบางแล้วก็เราก็ทำการม้วนเลยฮะ ม้วนก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วน ม้วนนะครับ โอเค มันก็จะได้รูปอย่างนี้ฮะ อย่างที่เห็นนี่นะครับ โอเค